เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกมาเตือนมาร์คัส แรชฟอร์ด เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นอกสนาม หากต้องการกลับคืนสู่ฟอร์มเก่ง แนวรุกวัย ยี่สิบหก ปี เคยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรก ที่เทนฮากคุมทีม โดยทำไปถึง สามสิบ ประตู แต่หลังจากได้รับสัญญาฉบับใหม่มูลค่า สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ฟอร์มของเขากลับตกลงอย่างน่าใจหาย นอกจากผลงานในสนามที่ตกลงแล้ว แรชฟอร์ดยังมีข่าวเสียหายเรื่องการออกไปเที่ยวในคลับ ก่อนแจ้งลาป่วยและขาดซ้อม ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเทนฮากอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เทนฮากยังคงเชื่อมั่นในตัวแรชฟอร์ด และให้โอกาสเขาลงสนามอย่างต่อเนื่อง ผลงานของเขาเริ่มดีขึ้น โดยทำไป สาม ประตู จาก สอง เกมล่าสุด เทนฮากกล่าวถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของแรชฟอร์ดว่า ผมคิดว่าเขารู้ดีเสมอ นักเตะทุกคนรู้ดีว่า ถ้าไลฟ์สไตล์ไม่ถูกต้อง ก็ยากที่จะทำผลงานได้ดี คุณจะไม่สามารถไปถึงระดับที่ต้องการได้ หากคุณไม่มีวินัยในชีวิตนอกสนาม เขายังเสริมว่า บางทีเขาอาจต้องการการสนับสนุน แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาต้องทำด้วยตัวเอง เขาต้องปรับไลฟ์สไตล์ ทัศนคติในการฝึกซ้อม และการแข่งขันให้ถูกต้อง เมื่อเขาเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง เขาจะแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ เพราะเขามีศักยภาพอยู่แล้ว เทนฮากยังย้ำว่า แรชฟอร์ดรู้ดีว่าจะจัดการกับปัญหาอย่างไร และกำลังกลับคืนฟอร์มที่ดีอีกครั้ง โดยการเริ่มต้นฤดูกาลนี้ของเขาอยู่ในทิศทางที่ดี และเขาจำเป็นต้องพัฒนาต่อไป